สวัสดีครับทุกคน ในวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ ซูเปอร์โนวาคนใหม่ จะกลับมาและความลับของเกาะบนฟ้าจะถูกเปิดเผยหรือไม่ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาถอดรหัสเบาะแสสำคัญ ที่อาจเปลี่ยนทิศทางของเรื่องทั้งหมด มาดูกันว่าอนาคตของตัวละครลึกลับอย่าง อูรุต จะเป็นยังไง ในวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มีการเปิดเผยว่า ต้นไม้แห่งสมบัติอดัมสามารถลอยไปยังเกาะต่างๆบนท้องฟ้าได้ ทำให้เกิดทฤษฎีว่าเนื้อเรื่องในช่วงเอลบัฟอาจเกี่ยวข้องกับซูเปอร์โนวาบางคน และตัวละครที่น่าสนใจที่สุดในจุดนี้คือ อูรุต นักบวชแห่งกลุ่มโจรสลัดพระสงฆ์ผู้ล่วงลับ ที่มีโอกาสจะกลับมาโลดแล่นในเนื้อเรื่องอีกครั้ง ด้วยปีกของอูรุตที่บ่งบอกว่าเขามาจากหมู่เกาะแห่งท้องฟ้า เนื้อเรื่องใหม่ของวันพีซตอนนี้อาจเป็นเวทีสำคัญให้เขากลับมาซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีที่ว่าซูเปอร์โนวาแต่ละคนต่างมีช่วงเวลาที่จะฉายแสงในโลกใหม่ โดยเฉพาะในช่วงท้ายของเนื้อเรื่อง และนั่นยังอาจเปิดโอกาสให้คุมาและบอนนี่ สองตัวละครสำคัญ ได้มีบทบาทสำคัญในการเดินทางของพวกเขาต่อไปในแบบที่สมบูรณ์ หนึ่งในกระแสหลักของเนื้อเรื่องโลกใหม่คือ การนำเสนอซูเปอร์โนวาแต่ละคนให้มีช่วงเวลาเฉิดฉายในแบบของตัวเอง อย่างล่าสุดที่จิวเวลรี่บอนนี่มีบทบาทสำคัญในตอนเอ็กเฮดจึงตั้งทฤษฎีว่าอาจถึงเวลาแล้วที่อูรุตจะได้กลับมาปรากฏตัวในเนื้อเรื่องผ่านตอนเอลบัฟ ซึ่งเชื่อมโยงกับความลึกลับของอดัมที่ลอยไปถึงเกาะบนฟ้า นอกจากนี้การกลับมาของอูรุตอาจเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวของคุมาและบอนนี่ ซึ่งบอนนี่เองก็เคยบอกว่าต้องการไปเกาะบนฟ้า การปรากฏตัวของอูรุตอาจเป็นกุญแจสำคัญ ในการเปิดเผยเรื่องราวในอดีตของคุมาที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของพวกเขา อูรุตถือเป็นซูเปอร์โนวาที่เราได้เห็นตัวตนและพลังมาบ้างแต่แผนการและความทะเยอทะยานของเขายังไม่เคยถูกนำเสนออย่างเต็มที่ หากเขาปรากฏตัวในช่วงเอลบัฟนี้ อาจเป็นโอกาสสำคัญที่จะพัฒนาเรื่องราวของเขา ทำให้เราได้รู้ถึงแรงขับเคลื่อนและเป้าหมายที่แท้จริงของตัวละครนี้ การเข้ามาของอูรุตในเนื้อเรื่องช่วงนี้ยังอาจเพิ่มมิติความขัดแย้งกับเผ่ายักษ์ ซึ่งกำลังเป็นประเด็นสำคัญ โดยเฉพาะหากเกี่ยวข้องกับแชงค์และโลกิ เพราะทั้งสองตัวละครนี้มีบทบาทสำคัญในเรื่องราวของเกาะเอลบัฟ หากอูรุตมีส่วนเข้ามาแทรกในสถานการณ์ก็อาจเพิ่มความซับซ้อนและดึงดูดให้เนื้อเรื่องมีความเข้มข้นยิ่งขึ้น ในวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไม่เพียงแต่ไปถึงการกลับมาของอูรุต แต่ยังอาจเป็นสัญญาณถึงการฟื้นคืนของเรื่องราวจากเกาะท้องฟ้าด้วย ซึ่งถือเป็นการพัฒนาเนื้อเรื่องที่แฟนๆรอคอยมานาน โดยเฉพาะเมื่อย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เอเนล อดีตศัตรูทรงพลังจากสกายเปีย ได้เดินทางไปพิชิตดวงจันทร์และสร้างอาณาจักรของเขาที่นั่น จุดนี้น่าสนใจเพราะว่าเอเนลยังคงเป็นปริศนาว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมามีบทบาทในเนื้อเรื่องหลักอีกครั้ง อูรุตเองก็มาจากเบอร์กาหนึ่งในเกาะแห่งท้องฟ้าที่ถูกทำลายลงโดยเอเนล การปรากฏตัวของอูรุตในเนื้อเรื่องช่วงเอลบัฟจึงอาจเป็นช่องทางในการเชื่อมโยงสองเรื่องราวนี้เข้าด้วยกัน และถ้าการผจญภัยนี้นำพากลุ่มหมวกฟางไปยังเกาะแห่งท้องฟ้าอีกครั้ง ก็จะช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงสถานการณ์หรือความลับบางอย่างที่เชื่อมโยงกับอดีตได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับต้นไม้แห่งอดัมที่อาจเกี่ยวข้องกับยอดเขาแห่งตะวันตก ซึ่งแกนฟอลเคยกล่าวถึงในสกายเปีย แม้ว่านี้จะเป็นเพียงการตีความของแฟนๆในขณะนี้ แต่หากเป็นจริง ก็จะช่วยขยายโลกของวันพีซให้มีความลึกซึ้งและน่าติดตามยิ่งขึ้น สุดท้ายเนื้อเรื่องของภาคเอลบัฟอาจดำเนินไปได้หลายทิศทาง จากวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี่อาจเป็นการปูทางให้อูรุตกลับมามีบทบาทอีกครั้ง หากเป็นเช่นนั้น แฟนๆ ก็สามารถคาดหวังได้ถึงการเปิดเผยเรื่องราวใหม่ๆ เกี่ยวกับเกาะบนท้องฟ้า และบางทีอาจได้เห็นความเชื่อมโยงกับตัวละครอย่างเอเนลที่หลายคนรอคอย เพื่อนๆคิดยังไงกับวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ที่อาจเป็นสัญญาณการกลับมาของซูเปอร์โนวา มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ